รายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่ายต่างๆ และปิดบัญชี หัวข้อย่อยที่ สี่ โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวด เราก็จะมาที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ จากนั้นไปที่ Workflow ค่ะ แล้วก็ไปที่ Voucher หรือว่าลงรายวันค่ะ สมุดรายวันตรงนี้ก็จะเป็นสมุดรายวันทั่วไปค่ะ ตรงนี้ถูกต้องแล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นเราทำการเพิ่มรายการกด เอฟ สาม หรือเพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีก็จะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราค่ะ ไทป์ตรงนี้เราจะเราจะใส่เป็น ไทป์ ซี นะคะ เพื่อปิดบัญชีค่ะ จากนั้นโปรแกรมก็จะถามว่าต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือนอะไร ในที่นี้เราจะปิดถึงเดือนมกราคมค่ะ ตรงนี้ก็โอเคค่ะ เครื่องก็โปรแกรมก็จะถามว่าจะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรบ้าง เราจะมาคลิกตรงปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดกรณี periodic ค่ะ ระหว่างนี้ก็รอเครื่องลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ ตอนนี้เครื่องลงบัญชีให้เราอัตโนมัติแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเพิ่มเติมหรือแก้ไขอะไร เราก็สามารถกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ไหม ตอบ yes ค่ะ จากนั้นเราก็จะกด Escape ออกค่ะ สำหรับการโอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ